สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม พบกับเราครับผมช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับผม วันนี้ครับผมก็พลายหนุ่มเสกครับผมก็ได้มาถึงตอนเช้าเช้าครับผม ครับ ก็กำลังมาหาที่ผูกครับผมให้กับ พ่อพลายหนุ่มเสกของเรานะครับผมทีมงาน ควานบุญหลายและควานต้นนะครับผมขอบบุญหลายครับ ลุง มาลามนี่กันนะครับนี่ ครับตอนนี้ก็ กำลัง จะเดินมาครับผม ที่อาสมหลวงปู่ฤาษีเกศแก้วของ เรานะครับผมแม่ๆครับผมก็ ช่วงเย็นๆครับผมก็จะได้ รับชมครับขบวนแห่ครับผม ก็ได้ รับชมขบวนแห่ครับผมตอนนี้ก็ พ่อพายของเราก็ กำลังเดินมาครับผม กำลังเดินมา โอ้โหยังไงเนาะภูผาจะได้งามเหมือนพ่อใหญ่หนุ่มเสกนี่ ครับ มาครับเดินมาอย่างมีสง่าราศีมากๆเลยครับผม ลุงมาจากม่วงครับ ออกมาจากบ้านจากม่วงครับ
ออกมาตีสาม
ตีสามโอ้ ออกมาตีสามครับผม เนี่ยใส่มือไหมลุง ครับ โอ้โหช้างตัว ใหญ่มากครับผม ใช้ เชือก แค่นี้ก็อยู่ครับผมดูครับผม ดูครับ เดินเร็วมากครับผม เดินเร็วมากเลยครับผม นั่นเดี๋ยวมาลุง หญ้าหลายดีนี่ครับนี่ อ้อยอยู่บนก็มีนะครับอ้อยไหม ครับ ต้องใส่ปลอกสองขาครับผมเพื่อ ป้องกันอันตรายครับ
อย่างอลังการเลย เออนอนเว้นพร้อมแล้วนี่
<laughs> อิ่มแล้วนอนเว้นครับดิ
มันกินแล้วว่าอย่างใจไม่อย่างมาครับส่วน สบายสบาย
ถือว่า อ้วนนะครับผมไม่ผอมนะครับผม หนุ่มเสกครับ พี่หมอก็ได้เดินทางมาตั้งแต่ตี 3นะครับผม เดินทางมาตั้งแต่ตี 3ก็มาถึงนี่2 โมงเช้าแล้วครับผมได้ครับผม2 โมงเช้า
เราก็ขาประจำตรงนี้มายำใดก็ได้รักนี่ละ
ได้เปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารก็ จะอร่อยมากๆครับผม พ่อพายหนุ่มเสกของเรา
สวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ
เหนื่อยไหมครับผม เหนื่อยไหมครับ
บอ
บอ บน
โอ้ไหนกระเป๋ายังขึ้นยังไงแก
ครับ เป๋า
กระเป๋าเงิน
นั่งปลอมครับ
ฮะ ยังปลอมอย่างไรนี่
ครับ บอกแม่ FC ประสงค์มาให้ใส่ครับผม
โอ้คือดีแต่ว่า เพิ่นบ่มีเหลือเนี่ยสิ เพิ่นขุดสระอยู่นะ
ครับแม่นแล้ววะเห็นพี่อะไรเพิ่นมา ย่างหาเจ้าของมาบ่พอเจ้าของก็
ผมแพงละมั้งหมองแนวลามสุดเนาะ
ผมบ่แพง ครับหม่องเคยร่ำเพิ่น
บ่เคย
เพราะว่าหม่องได้เพิ่นแพงเพิ่นก็สิเฮ็ดปลูกของปลูกหยังไว้เนาะครับเนาะมันบ่ได้ปลูกหยัง
ไปเบิ่งสระนี่มีน้ำบ่ปีนี้จะไปเบิ่งกันไป เฮาอาบน้ำพุ่นเลยติปีนี้
นะครับ <laughs> อ่ะ ไปเบิ่งมื้อนี้ก่อนก็ได้
แต่ว่าหมองท่านบ่แม่นท่านประปาเพิ่นบ่ท่านน้ำเพิ่นบ่บางอันสูงๆกำลังมาฮอดคือกันติ
จากผมก็บ่ฮู้กันครับ ผมมาฮอดแต่ขึ้นพุ่นล่ะครับผม
ห้อย เห็นที่เพิ่นว่ามีสร้างรถสร้างไผ
บ่ครับ
ฮะ
มี
เพิ่นเจาะบาดาลนี่เนาะ
ครับ
ออกบ่ห
โอเค
6 นิ้วบ่นี่ 6 นิ้ว
ครับตอนนี้ก็ พา
มาเบิ่งน้ำครับ
คุณตาเหมาครับผมมาดู น้ำสระครับผมว่า
มีน้ำอาบ
มีน้ำอาบไหมครับผมเผื่อเวลา
บ่
อาบน้ำให้กับพ่อพายหนุ่มเสกครับผม
โอ้ ผู้ใดเพิ่นเอายางรถมาถิ่มอุ้ยเก็บไปใส่อยู่บ้านกันนะ
<laughs> เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย
โอ้ปีนี้บ่มีน้ำเด็ด
แต่ว่าน้ำอยู่สระพุ่นน้ำหลายๆเลยครับลุง
ใส่
ครับ
ใหญ่พุ่นนะ
ครับ
เออ กระท่อมนี่เป็นอย่างสู้ปี มีเราได้กระท่อมเนาะ
ครับ
แต่คือบ่เซ่จังสิปีนี้คือเซ่ว่ะ
แก้ไปเลยว่าครับกระท่อม <laughs> ถมไปเลยครับ
หวานอยู่เนาะ โอ้ฮ่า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 
<laughs> ดูครับกระท่อมนะครับผม ระวังกระท่อม ลมทับด้วยครับลุง
ฮะ
เดี๋ยวสิลมทับแล้วครับกระท่อมนะครับ
ทำใจ
ครับ สงสัยลมแรงมากครับผมกระท่อมเลยเซ
นี่ไปเท้าตัวนี้ออกลมเลยได้นี่
นะครับ
บ่เท้านั่นออกลมเลยได้นี่
แม่นครับ
ไหนเนาะพี่น้องลองบัวลำพูเอ้ยเฝ้ามาหาเด้อ
ครับ
แม่นคิดฮอดแล้ว
เรียนเชิญทุกท่านนะครับผม บ้านใกล้เรือนเคียงครับผมที่ อาสมหลวงปู่ฤาษีเกศแก้วนะครับผม
อยู่แถวนี้มาเด้อครับเด้อ
ครับ มาหาหนุ่มเสกได้นะครับผม พ่อพลาย
หลายเชือกครับ
หนุ่มเสกงายาวครับ12 เชือกครับผม
โลนึงเลยตัวนี้
ครับโลหนึ่งแล้วครับผม
โอ้ ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาแล้วครับยังมีมาอีกไหมนี่
ก็เห็นว่าไอ้แจ็คแล้วครับผมแจ็คเพิ่นสิมาบ่มาผมก็บ่เข้าใจครับเพิ่นครับ ยังไม่ทันได้มั่นใจครับ
ทำทีแรกก็ว่าสิมาอยู่พอดีเพิ่น
ติดงานติดธุระ
ประชุม
อ๋อครับ
อันนี้ก็ติดประชุมคือกันแต่ว่าจักเฮ็ดจังได
<laughs>
ประชุมงานช้าง เมื่อนี้แหละครับประชุมวันที่9พากันกินข้าวเราติด
ยังครับผม
อันหลวงพระอาจารย์เพิ่นเอาอันแนวเขียนมาให้เรา
ครับ
คือสีเขียนเนี่ยว่าหันยางไปก่อนเนี่ยเหนียวกัน
ครับพอพายเราก็อยู่ที่นู่นนะครับผม กินหญ้าครับผม นานๆเปลี่ยนอาหารครับผมนู่นครับ ก็ มาเจอคนหลายครับผม อย่างน้อครับคนหลาย คนหลายครับ ไอ้หลาย ให้อย่างน้อครับน้อ
ลงคลิปก่อนครับ
ผมคลิปอะไรครับผม บอกแม่แม่ FC หน่อยครับ
ลงคลิป ตอนออกจากบ้านครับท่านไหนลงนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม
ช่องอะไรครับเนี่ย
ผมช่อง ควันหลาย
คนหลาย ครับช่องคนหลายครับผม
พังคันเงินนะครับ
พังคันเงินนะครับผม
ครับผม
แม่แม่ก็ คงรู้ดีครับผม หนุ่มหน้าตาหล่อเหลาครับผม
ครับรอบ่ทันแล้ว
<laughs> รอบ่ทันแล้วครับ
ยัง
รอแล้วรออีก
รอแล้วเลย ปูนบ่พ่อครับ
โอ้
ปูนบ่พ่อเลยรอบ่ทันแล้ว
เราท่านแล้วครับก็หลายว่าครับผม
ครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมแม่ๆครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพายภูผาพังโบวี่ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ พลาดคลิปดีๆจากช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ
ตีระฆังด้วยนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ